ก้าวสู่ปีใหม่ไทย คนเกิดปีวอกจะเป็นอย่างไร สวัสดีค่ะ อาจารย์แขกคเนทิพย์หรืออาจารย์แขกร้านศรัทธานะคะ วันนี้นะคะจะมาทำนายว่าคนเกิดปีวอกเมื่อเข้าสู่ปีใหม่ไทยแล้วเนี่ยดวงชะตาของคนเกิดปีวอกจะเป็นอย่างไรบ้าง คนเกิดปีวอกนะคะ ปีนี้ในเรื่องของการงานการเงินก่อนเนาะค่อนข้างเหนื่อย เหมือนกับหามาแล้วก็หมุนไปหามาแล้วก็หมุนไป แต่ข้อดีคือมีคนคอย support มีคนคอยช่วยเหลือ เอาเป็นว่าไม่อับจนหนทางดีกว่า แต่มันต้องเลือดตากระเด็นก่อนนึกออกว่า ดังนั้นถ้าถามว่าคนเกิดปีวอกมันจะชงตลอดปีมันจะไม่ดีไหมอาจารย์มองว่าในเรื่องของการเงินมันไม่เป็นไปแบบที่เราคิด มันคือการหาเงินแบบหมุนเงินไปเรื่อยๆ ไปต่อธุรกิจไปต่อยอดหนี้สินไปทำอะไรอย่างนี้ แต่ข้อดีของคนเกิดปีวอกก็คือว่าในช่วงจังหวะที่เลือดตาจะกระเด็นนั้น มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอย support มีคนคอยให้กำลังใจ ยื่นมือเข้ามาช่วยราวกับปาฏิหาริย์นะคะสำหรับคนเกิดปีวอก ถ้าถามว่ามันจะไม่ดี 100%ไหมอาจารย์ก็บอกว่าไม่ใช่นะ เพราะสุดท้ายเราจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นในชีวิตนะคะ ในเรื่องของการเสริมดวงชะตาอาจารย์อยากจะแนะนำว่าให้เราไปทำบุญสร้างพระหรือนะคะ ถือศีลปฏิบัติแล้วก็ให้ทำบุญกับคนแก่นะคะเป็นต้นนะคะ ยังไงก็แล้วแต่อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับคนที่เกิดปีวอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ